สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ กลับมาพบกันอีกเช่นเคยกับเรื่องราวในโลกวันพีช โดยที่เนื้อหาที่เราจะมาคุยกันในวันนี้นี่ก็จะเป็นเรื่องราวนะฮะ เกี่ยวกับตระกูลลูฟี่ที่ก่อนหน้านี้เนี่ย เรานั้นได้มาคุยกันนะว่าในเนื้อหาในตอนต่อไป มันจะได้มีการพูดถึงเรื่องราวตระกูลลูฟี่ ที่ว่าแท้จริงแล้วตระกูลมังกี้เนี่ย มันจะเป็นชื่อปลอมที่ได้มีการตั้งมาทีหลังหรือไม่ เพราะว่าในตอนก่อนหน้านี้เนี่ยก็จะได้มีการเปิดเผยนะว่าล็อกดีซีเบกเนี่ยเขานั้นมีชื่อจริงนะว่าเดวิดดีซีเบกซึ่งเป็นลูกหลานของเดวิดดีโจนโจรสลัดในตำนานในอดีตที่รัฐบาลโลกนั้นได้มีการตามล่าตระกูลพวกเขาใช่ไหมฮะ แต่ว่าในเนื้อหาสปอยที่ได้มีการปล่อยมาล่าสุดเนี่ยมันก็ยังไม่ได้มีการพูดถึงเรื่องราวตระกูลลูฟี่ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวในวันนี้ก็จะมาคุยแล้วก็วิเคราะห์กันนะว่าตระกูลลูฟี่เนี่ยมันจะมีความลับที่เหมือนตระกูลเดวี่อะไรแบบนี้หรือเปล่า แล้วก็เรื่องราวเกี่ยวกับตระกูลมังกี้เนี่ยมันจะมีจุดเชื่อมโยงกับรอยสักดราก้อนที่มันได้มีการเปิดเผยมาหรือเปล่านะว่าดราก้อนในอดีตเนี่ยเขานั้นมีรอยสักนี้มาตั้งแต่สมัยตอนเป็นทหารเรือแล้ว ซึ่งนี่ก็เลยน่าสนใจนะว่ารอยสักดราก้อนมันจะมีความเชื่อมโยงกับตระกูลมังกี้ดีของพวกเขาหรือเปล่า เพราะว่าถ้าเกิดภายหลังเนื้อเรื่องนั้นได้มีการเปิดเผยนะว่าตระกูลมังกี้ดีเนี่ยมันเป็นแค่นามสกุลปลอมที่ได้มีการตั้งมาเหมือนกับล็อก เรื่องราวรอยสักดราก้อนมันก็จะน่าสนใจนะว่ามันเนี่ยจะเป็นรอยสักตระกูลดีของพวกเขาในอดีตที่มันได้มีการส่งต่อมาถึงดราก้อนในปัจจุบันหรือไม่ เพราะว่าถ้าเกิดว่าเรื่องราวนั้นเป็นแบบนั้น มันก็จะเข้าใจได้นะว่าทำไมดราก้อนถึงได้มีรอยสักแบบนั้นและดูเหมือนอาจารย์โอดะเขานั้นจะดูเน้นย้ำรอยสักนั้น ขณะที่ว่าเนื้อหาการย้อนอดีตที่กอนวาเล่เนี่ยในตอนนั้นดราก้อนยังไม่มีรอยสักที่หน้านะฮะ แต่ว่าอาจารย์โอดะก็ยังใส่รอยสักที่แขนให้คนอ่านนั้นได้เห็นกัน เพราะฉะนั้นก็ไม่แน่นะว่ารอยสักนี้ของดราก้อนมันอาจจะได้มีการเชื่อมโยงกับตระกูลของเขาในอดีต แต่ว่าในตอนแรกดราก้อนอาจจะไม่รู้ความจริงและหลังจากนั้นเนี่ยดราก้อนนั้นมารู้ความจริงในภายหลังเลยก็เลยทำให้เขานะฮะสักรอยสักอันนั้นเอาไว้ที่หน้าอะไรแบบนี้ และเรื่องราวเกี่ยวกับตระกูลลูฟี่ที่ไม่น่าสนใจเนี่ยมันก็จะมีอยู่สองอย่างที่ไม่น่าวิเคราะห์กันนะฮะ เพราะว่าด้วยความที่ว่าในตอนนี้ลูฟี่เนี่ยเป็นจอบอที่กลับมาเนี่ยมันก็เลยจะมีโอกาสสูงมากที่ลูฟี่เขานั้นจะเป็นลูกหลานของจอบอในอดีต เพราะว่าหนึ่งในเหตุผลที่ทำให้ลูฟี่เนี่ยปลุกความสามารถนี้กลับขึ้นมาได้เนี่ยมันก็อาจจะเป็นเพราะลูฟี่เขานั้นมีสายเลือดจอบอในอดีตและเขาก็อาจจะเป็นคนตระกูลเดียวกับจอบอในอดีตก็เป็นได้นะฮะ เพราะว่าถ้าเกิดตระกูลเดวี่ที่เป็นโจรสลัดในตำนานนั้นถูกตามล่าขนาดนี้เนี่ยตระกูลจอบอคนแรกที่เป็นศัตรูรัฐบาลโลกแล้วก็เป็นโจรสลัดคนแรกของโลกใบนี้นะฮะพวกเขานั้นก็น่าจะถูกตามล่ามากกว่าตระกูลเดวี่แน่นอน เพราะฉะนั้นก็จะไม่น่าแปลกใจถ้าเกิดว่าหลังจากนี้เนี่ยเนื้อเรื่องนั้นจะได้มีการเปิดเผยว่าตระกูลลูฟี่แท้จริงแล้วพวกเขานั้นไม่ใช่ตระกูลมังกี้ดี แต่ว่าความจริงแล้วพวกเขาเนี่ยคือตระกูลเดียวกันกับจอบาในอดีตที่น่าจะเป็นตระกูลเก่าแก่ที่อยู่ที่อาณาจักรโบราณอะไรแบบนี้ และนี่ก็จะเป็นประเด็นแรกที่ไม่น่าสนใจนะลูฟี่เนี่ยเขานั้นจะเป็นตระกูลเดียวกับจอบาในอดีตอะไรแบบนี้หรือเปล่านะฮะ แล้วก็ประเด็นที่สองที่ไม่น่าสนใจเนี่ยนั่นก็คือเรื่องราวที่บอกนะว่าเดวิดโจนเขานั้นคือโจรสลัดในตำนานนั่นแหละแบบนี้ใช่ไหมฮะ กับเรื่องราวที่บอกนะว่าจอยบอยในอดีตเนี่ยเขานั้นคือโจรสลัดคนแรกของโลก ซึ่งเราก็จะได้เห็นนะว่าทั้งจอยบอยและก็เดวิดดีโจนเนี่ยพวกเขาทั้งสองคนนั้นก็ต่างเป็นโจรสลัดในตำนานทั้งคู่ มันก็เลยมีจุดที่น่าสงสัยนะว่าจอยบอยในอดีตกับเดวี่ดีโจนนั้นจะมีโอกาสหรือไม่ที่พวกเขาทั้งสองคนนะฮะอาจจะเป็นโจรสลัดคนเดียวกันนั่นแหละแบบนี้ เพราะว่าถ้าเป็นแบบนั้นก็จะหมายความว่าจอยบอยในอดีตเนี่ยเขานั้นคือเดวี่ดีโจนต้นตระกูลของล็อกดี้ซีเบตและก็หนวดดำและถ้าเกิดว่าลูฟี่นั้นเป็นลูกหลานจอยบอยในอดีตขึ้นมานะฮะนั่นก็จะหมายความว่ากาบดากอนและกูลูฟี่พวกเขานั้นก็จะเป็นลูกหลานตระกูลเดวี่อะไรแบบนี้เหมือนกัน และนั่นก็อาจจะหมายความว่าลูฟี่และก็หนวดดำเนี่ยพวกเขาน่าจะเป็นญาติห่างๆอะไรกันแบบนี้ก็เป็นได้นะฮะ แต่ว่าถ้าเกิดลูฟี่นั้นเป็นลูกหลานจอยบอยและหนวดดำนั้นเป็นลูกหลานเดวี่โจนเนี่ยนี่ก็อาจจะเป็นเรื่องราวที่ว่าเดวี่โจนและก็จอยบอยในอดีตพวกเขาเนี่ยอาจจะอยู่กลุ่มโจรสลัดเดียวกันหรือแม้กระทั่งพวกเขานะฮะอาจจะเคยเป็นโจรสลัดที่เคยต่อสู้กันในอดีตและแบบนี้ก็เป็นได้เพราะว่าถ้าเกิดในอดีตพวกเขานั้นเคยต่อสู้กันเนี่ยมันก็จะเป็นการปูทางให้ลูฟี่และก็หนวดดำนั้นได้ต่อสู้กันในอนาคต เพราะฉะนั้นผมเลยคิดว่าการที่เรื่องราวนั้นจะเป็นแบบนี้เนี่ยมันก็น่าจะเป็นไปได้มากกว่าเรื่องราวที่ลูฟี่และก็หนวดดำพวกเขาเนี่ยจะเป็นญาติกันนั่นแหละแบบนี้ใช่ไหมฮะ แล้วก็ที่น่าสนใจที่สุดนั่นคือจอยบอยแท้จริงแล้วชื่อนี้ที่ถูกเรียกกันมาตลอดเนี่ยมันอาจจะเป็นชื่อเรียกของนามสกุลนั่นแหละแบบนี้ เพราะว่าก่อนหน้านี้ล็อกเนี่ยก็จะไม่ค่อยมีใครที่เรียกเขาว่าซีเบกใช่ไหมฮะจะมีก็แต่คนที่เรียกเขาว่าล็อกอะไรแบบนี้เพราะฉะนั้นชื่อของจอยบอยในอดีตมันก็อาจจะเป็นนามสกุลละมันนะฮะก็อาจจะเป็นเรื่องราวที่ว่าลูฟี่ที่เป็นจอยบอยที่กลับมานะฮะแท้จริงแล้วมันคือคนตระกูลจอยบอยที่ได้มีการกลับมา ซึ่งมันจะเป็นไปได้หรือเปล่านะลูฟี่เนี่ยเขาน่าจะมีชื่อจริงที่ว่าจอยบอยดีลูฟี่อะไรแบบนี้หรือเปล่า ยังไงเรื่องราวพวกนี้เราคงต้องมารอลุ้นแล้วก็รอดูกันต่อไปนะฮะ โอเคและนี่ก็จะเป็นเนื้อหาและก็เรื่องราวทั้งหมดที่เราจะได้มาคุยและก็วิเคราะห์กันในคลิปนี้ ส่วนถ้าเกิดเพื่อนๆชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ Subscribe และก็กดกระดิ่งเอาไว้จะได้ไม่พลาดทุกการอัปเดตเนื้อหาคลิปใหม่ช่องเรา ส่วนวันนี้พอต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ